อ่ะงั้นต้องต้องถามทุกทุกคนแล้วอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นผ้าจากเชียงคานใช่ไหมคะผ้าพื้นเมืองเชียงคานนะคะ อันนี้จังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์ครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมจากผ้าบัวคณีบุรีรัมย์ถ้าไปบุรีรัมย์ก็ไปผ้า
พอแล้ว
อ่าโบกมือด้วยโบกมือด้วย
เดี๋ยวไม่ทัน
นี้จะเป็นผ้าลายของไทยเลยค่ะ
เดี๋ยวนายขึ้นมา
อ่าค่ะ
อ๋อไทยเลยเหรอ
เลยค่ะ
อ่าไทยเลยอะครับเชิญครับ
อ่าอันนี้บรรยายให้เลย
อ่าดีครับ
อันนี้กาฬสินธุ์ค่ะใช่ไหม
อ่านี่ นี่ไทยทรงดำไหมเนี่ย
อ่ามองไปทางนู้นมองไปทางนู้น ผ้า
ค่ะผ้าไหมแพรวาบ้านโพนจัง อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่าเอาไป
ทำไมทำไมสีดำอ่ะทำไมสีดำ
เป็นเป็นผ้าพื้นเมืองของผู้ไทยค่ะ
อ่าครับ
ผู้ไทยจะใส่สีดำและแถบสีแดงค่ะ
ครับครับ
ค่ะเอาโบกมือ อ่าผ้าอะไรจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ อัน ชุดที่ใส่เป็นชุดผ้าหมี่ย้อมครามจากจังหวัดอุดร จากผ้านาข่าค่ะ
นาข่าอุดร
ลายผ้าถุงจะเป็นลาย พระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้าหญิง ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ
ครับ
เสื้อจะเป็นเสื้อผ้าย้อมครามค่ะ ทอมือ
จ่ายตังค่าค่าโฆษณาด้วยพูดเยอะขายเพื่อนเลย
อ่าโบกมือ
อ่า นาข่านะครับ
อ่านี้เป็นจังหวัดสกลนครไหม บึงกาฬนะคะเอาโบกมือไปเลยเดี๋ยวทำเวลานะคะ เอาไปไปได้ค่ะไปได้
โบก โบกมือหรือทำกายภาพ
ขอบอ๋อนครราชสีมานะคะ ค่ะ
อ่า ไปเลยเหรอ
เอาอยากพูดของสุรินทร์เอาพูดหน่อยนิดนึงนะนิดนึงเพราะว่า
อ่า ได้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 
ค่ะ ผ้าที่ดิฉันใส่นะคะ ผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ผ้าโฮนโฮนเปราะนะคะ เสื้อลายดอกแก้วนะคะ เป็นผ้าไหมที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ใครใส่ก็สวยค่ะ
เออจ้ะ พูดพูดอะไรก็ได้
อ่ะอันนี้
เอ้าไปไหนแล้วใช่ไปแล้วเหรอ
อยากพูดด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะจากผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
แก แกให้คุย
เสื้อนี้จะเป็นลายดอกพริกไทย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผ้าไหม แล้วก็ผ้าถุงลายมัดหมี่ซึ่งเป็นของ พระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็พระแม่หลวงพันปีหลวงของเราที่บ้านท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมที่โดดเด่นในระดับโลกค่ะ
อ่าอ่า สวยกว่าสุรินทร์ไหม
อ่า
สวยสวยกว่าผ้าไหมสุรินทร์
ครับก็ จากคำประมงครับ คำประมงดอนกอยครับแล้วก็จากสกลนครครับ
รถคอย
ย้อมครามครับผมครับ
คำประมง
อ่า ผู้ใหญ่เลยอ่ะเชิญค่ะ
ผู้ใหญ่เลย
ผู้ใหญ่เลย
อันนี้เป็นผ้าไหมลายโฮนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์ขอมนะครับเนาะสวยที่สุด
เอ๊ะเกาเดี๋ยวเดี๋ยวล้วงไปเกาอะไร
นะครับ
ล้วงมือไปเกาอะไร
ไม่ได้เกาครับแต่ท่าที่ครับท่าที่ เปิดถ่ายรูปครับขอบคุณมากครับสุรินทร์
อ๋อ ท่าเท่นะท่าเท่
มีผ้าไหมระดับหนึ่งของ ของโลกเนาะครับขอบคุณมากครับ
อ่า
ยังไม่มั่นใจว่าของโลกไหม
น่าจะเป็นของจักรวาลนะทำอยู่โลกเดียว
สวัสดีค่ะ มาจากนครพนมนะคะ ผ้าผ้าที่ใส่ทำทอเองค่ะ แล้วก็มันเป็นมันจะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครจังหวัดนครพนมค่ะ ผ้าไทยใส่ไม่สนุกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผ้าที่ผมใส่ก็เป็นผ้าไหมคูบัวจากจังหวัดราชบุรีครับ
ราชบุรีจังหวัดกาญใส่ผ้าราชบุรีเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ภาคกลางนะครับสระบุรีนมดีกะหรี่ดัง ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ครับ
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกันด้วยเกี่ยวอะไรกันโอเคโอเคครับ
ก็อย่าบอก
โอเคครับครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นชุดไทยประยุกต์นะคะหนูอาจจะพูดไม่ถูกอะไรนะคะเป็นผู้นำอชจังหวัดสระบุรีค่ะ เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดังต้องสระบุรีเลี้ยวขวาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า มีเพิ่มมาเนื้อนุ่มอีกด้วย
สวัสดีจ้า จังหวัดกาญจนบุรีจ้ะ ผ้าที่ใส่เป็นผ้าสูตรศิลปาชีพบางไทรค่ะ จากสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงค่ะ เชิญไปเที่ยวเมืองกาญนะจ๊ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ผ้าที่สวมใส่จะเป็นชุดไทยลื้อนะคะ เป็นผ้าฝ้าย ผ้าถุงเป็นลายน้ำไหล แล้วก็ปลายผ้าถุงจะเป็นลายตีนจก เป็นเสน่ห์ของทางเหนือ แล้วก็เสน่ห์ของชุดไทยลื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
กว่าจะเสร็จนานนะครับเพราะทำแล้วลื้อทำแล้วลื้อ
ค่ะ ขอสวัสดีนะคะ ตัวดิฉันเองชื่อนางจิรประภาคอนเอมผู้ใหญ่ หมู่สามของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะผ้าที่ตัวผู้ใหญ่ใส่เองเป็นผ้าทอที่ทอโดยลายมือของผู้ใหญ่เอง เป็นลายเขาเรียกว่าลายเขาพันกรใช้ฝ้ายฝ้ายก็อยู่ในกลุ่มทอผ้าบ้านกกตองนะคะโดย ผ้านี้ก็เป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายของกกตองจะเด่นและของอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์จะเด่นนั้นก็คือรีดแล้วนะคะใส่แล้วพับเก็บใส่กระเป๋าแล้วไม่ยับ
ไม่เรียบ ซักแล้วรีดแล้วไม่เรียบ
ไม่ยับนะคะสามารถที่
อ๋ออ๋อไม่ไม่ยับไม่ยับโอ้ผิดผิดขอไปขอไป
จะนะคะ สามารถที่มาใช้แล้วก็เดินได้อยู่
เออ
ปกตินะคะนี่ก็คือ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ นำมาโชว์ในวันนี้นะคะและก็ ทำให้กลุ่มของเราประสบความสำเร็จนั้นก็คือได้กลุ่ม พอพอพอทาพอพ้านะคะบ้านกุกตองนั้นได้ระดับประเทศของกลุ่มเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศสองปีซ้อนนะคะนั่นก็คือ
สวยสวยกว่าของสุรินทร์ไหม
สวยกว่าค่ะสวยกว่าสิคะทอเองใส่เอง
แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลงมาตกกันเลยนะ
สวัสดีเจ้า สุมิตา ลวนานะเจ้า เป็นผู้นำอชจังหวัดน่านเจ้า ผ้าตีไซนะเจ้าเป็นผ้าลายคำเขินของอำเภอเวียงสานะเจ้า ส่วนใหญ่เราก็จะใส่กับเครื่องเงินนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีขอยก็เป็นชาวไทยลื้อนะเจ้าจากจังหวัดน่าน ผ้าตีไซก็จะเป็นชุดไทยลื้อประยุกต์นะเจ้าอันนี้จะเป็นเสื้อยาม่านเสื้อยาม่านก็คือประยุกต์มาจากเสื้อไทยลื้อนะเจ้าตกแต่งไทยลื้อแล้วก็ผ้าสิ้นจะเป็นผ้าสิ้นขาดกลางของเมืองน่านนะเจ้าก็เอามาตัดเย็บเป็นกระโปรงชุดนี้เป็นชุดประยุกต์เจ้าขอบคุณเจ้า
ย่าย่าม่านที่อยู่ที่ผนังโบสถ์วัดภูมินทร์นะนะ
สวัสดีครับผมนายสุวิทย์สมยราครับนายกองค์การส่วนตำบลในนามอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับก็เสื้อชุดนี้ก็เป็นชุดของ จังหวัดเชียงรายถือว่าชุดสีน้ำเงินสีม่วงถือว่าสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายก็เป็นเป็นชุดที่ว่า ในในงานทุกอย่างได้เรียบร้อยดีครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้ต้องมีสร้อยด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ใช่ดิจังหวัดไหนก็ต้องมีสร้อยจังหวัดนั้นนะ
ดิฉัน จังหวัดชลบุรีค่ะภาคตะวันออก
ชลบุรี อาจารย์
ผ้าลายไทยเอ่อ มาจากเอ่อ <laughs> ไม่ถูก
เอานึกนึกนึกอีก จังหวัด
เอ่อ
จาก Lazada หรือว่า Shopee
เอ่อชลบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะ แต่เราก็มีผ้าบาติกเยอะค่ะ
ปฏิ
เอ่อของเราได้โอท็อปค่ะของไอ้จังหวัดมีของเป็นอำเภอบ่อทองค่ะ แต่ คำขวัญของจังหวัดชลบุรีนะคะ อ้อยหวานข้าวหลามอร่อยประเพณีวิ่งควายค่ะอย่าลืมไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะคะที่เที่ยวเยอะค่ะ
อ่า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสวัสดีผู้นำทุกๆท่านทั่วประเทศ ดิฉันผู้นำองค์กรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในการแต่งตัวมุสลิม จะมีคลุมฮิญาบหรือคลุมศีรษะ อันนี้เป็นบ่งบอกของเอกลักษณ์ของมุสลิม ไม่ว่าจะมุสลิมอยู่ทั่วประเทศไทยก็แล้วแต่ แต่เสื้อผ้าผสมผสาน บูรณาการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภตาเอี่ยมสำอางมาจากผู้นำอชจันทบุรีนะคะ ชุดที่ใส่นี้เป็นชุดของกลุ่มโอท็อปของบ้านซับตะลีเขา พวกกลุ่มทอให้ เป็นจากผ้าฝ้ายค่ะ ทอมาเพื่อที่จะมาให้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ตอนแรกกะว่าจะทอเป็นสัญลักษณ์กระต่ายของจังหวัดจันทบุรี แต่พอดีว่ากระต่ายโตไม่ทันค่ะ ทอได้ครึ่งตัว ก็เลยไม่เสร็จก็เลยทอชุดนี้ให้ค่ะ ก็เป็น ความตั้งใจของเขาที่จะให้ใส่มาวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาดีใจค่ะที่จังหวัดเขาได้ มารับโล่เป็น ปีแรกเลยค่ะ เขาดีใจก็เลย แต่ทอชุดนี้มาให้ค่ะ ตัดเย็บในสามวันเองค่ะ เพิ่งมาตัดได้เมื่อคืนค่ะ ว่ายังเข็มได้เอาไม่หมด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับไป จ่ายตังค์เขาด้วยนะ
โบกมือด้วยลงไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็ตกบ่อไป
อรชรเพิ่มพวกค่ะ เป็นกลุ่มองค์กรชุมชนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ใส่ผ้าไทยให้สนุกสุขทุกวันที่จันทบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ